นี่โอ้ยคนสวยมาซื้ออะไรครับ มาซื้ออะไรจ๊ะ
เนี่ย
มาซื้อชาเขียว นี่
บ่
อ๋อไม่ใช่ อันนี้คือ
เฉาก๊วยนมสด
เฉาก๊วยนมสด นี่ มากับผู้สาวมากับเพื่อนๆเลยเนาะ น่าจะเลิกเรียนเลิกงานมาก็จะมาซื้อน้ำหวานเดินเล่นแถวนี้เนาะ อ๋อทุกอย่างเขาก็จะมีนี่ให้เนาะเป็นวุ้น
เท่าไหร่ จัก10,000
10,000 กีบ
ขอบใจ
ขอบใจอะไรเด้อ
หลายน้ำเลย
เหรอมันเป็นน้ำที่แบบว่าทำไมผมเห็นดูแล้วมันมีแปลกๆอันไหนคือน้ำหมาน้อย อันนี้คือน้ำหมาน้อยนี่ไงเราเจอแล้วครับน้ำหมาน้อยสีเขียวๆเขาบอกว่าทำมาจากใบอะไรสักอย่างนะขยี้ขยี้ขยี้นะแต่รู้สึกว่าอันนี้มันจะ เขียวๆ <laughs> อ๋อมันจะมีก้อนๆให้ด้วยเหรอเขาขาย
มันคือวุ้นมันคือตอนหมาน้อย
ต้
ตอนหมาน้อย
นหมาน้อยขายยังไงครับต้นหมาน้อย
จอกหนึ่ง10,000หมื่น
จอกหนึ่ง10,000ก็ประมาณ20 บาทเนาะโอ้เดี๋ยวนี้ตอนนี้20 บาทเดี๋ยวลองดูไล่ดูก่อนว่าเขามีน้ำอะไรอันนี้เป็นน้ำอะไรสีฟ้านี่
บูฮาวาย
บูฮาวายแล้วก็จะมีลอดช่องเนาะ มีข้าวโพดอันนี้
โอ้แม่นนี่มะพร้าว
โอ้มะพร้าวน้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำชา
ชานมชาไทย
ชาไทยนี่ชาไทยอันนี้
กาแฟ
กาแฟและอันนี้สีเขียวนี่
ชาเขียว
ชาเขียวอันนี้ นม
เฉาก๊วยนมสด
อ๋อเฉาก๊วยนมสดเอาเดี๋ยวเอาให้ลูกค้าก่อนอันนี้จะเป็น คล้ายๆแล้วก็จะเป็น
โกโก้กับน้ำ
น้ำหมาน้อย
โกโก้กับหยัง
น้ำเสาวรสอันนี้น้ำอะไรนะเนี่ย
เท่าไหร่
ลิ้นจี่
โอ้น้ำลิ้นจี่แล้วนี่
กาแฟ
โกโก้
โกโก้โอ
บัว้
นี่ เราจะมีผู้ช่วยเขาเรียกผู้ช่วยผู้ช่วยหรือผู้
โกโก้กับกาแฟนะ
อ๋อ
เอาโกโก้กับกาแฟอย่างละจอก
อ๋อ เดี๋ยวดูน้องเขาขายก่อนเดี๋ยวเราอุดหนุนนะเราจะอุดหนุนหมาน้อยให้เขาขาย <laughs> ให้เขาขายของเขาก่อนนะนี่แม่ค้าเนี่ยโอ้โหทนแดดทนฝนมากเลย <laughs> ตัวนี้แดดแรงมากนะอยู่ตรง หน้าอนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์นะติดถนนเลยนะเขาก็จะมีตลาดเขาอยู่แอบดูแอบดูแม่ค้าเขาปรุงหน่อย ที่นี่เขาไม่เรียกน้ำแข็งนะเขาเรียกน้ำก้อนนะ ก็คือ10,000หมดเลยเนาะ
เออ
ทุกอย่าง10,000โอ้อันนี้เป็นกาแฟ10,000 10,000ก็20 บาทนะ แต่ก่อนน่าจะขายแค่เท่าไหร่5,000 <laughs> ใช่ไหม พอค่าเงินมาก็เป็นหมื่นเลยนะ ขึ้นเท่าตัวเลยเมื่อปลายปีที่แล้วนะ นี่ก็โกโก้ นี่
กู sorry คือว่า
ว้าว
ตัวมันถือ
ก็มาดูบรรยากาศเวียงจันทน์นะที่เราไม่ได้เห็นมาตั้ง3 ปีตั้งแต่มีโควิดแล้วก็ไม่เคยได้มาแล้วพอนี้เรามีโอกาสเลยก็ได้มาเที่ยวแล้วนะเราก็ได้มาเห็นบรรยากาศเดิมๆนะแต่ว่าเพิ่มเติมคือคนเยอะมากนะ เมื่อไม่กี่วันนี่จีนน่าจะเข้ามาตั้งแต่วันที่8ก็โหตอนนี้ตลาดคึกคืนมาก คนก็เยอะมากนะ
จับเลยบอลเลย
นี่ โอเคต่อไปของเราแล้วน้ำหมาน้อย มันจะมีตอนๆด้วยนะ <laughs> เขาเรียกตอนๆป่ะ เป็นเขาบอกว่าเป็นมาเป็นวุ้น จากใบหมาน้อยเนาะเครือหมาน้อยใบหมาน้อยนี่ แม่ค้าสู้ชีวิตมาก <laughs> เอาใส่อะไรไปด้วยอ่ะ
น้ำเสื่อม
อ๋อใส่น้ำเชื่อมก็คือน้ำหวานเนาะใส่น้ำหวานแล้วอันนี้เดี๋ยวคนตักให้ดูหน่อยชัดๆหน่อยได้ว่ามันเป็นยังไง อ๋อมันเป็นชิ้นๆเลย แล้วสีนี้สีเขียวนี่ก็คือสีของหมาน้อยป่ะอ๋อเป็นสีของหมาน้อยด้วยโอ้ นี่เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้แม่ค้าแป๊บหนึ่งนะ ขอบคุณแม่ค้ามากนะครับแม่ค้าชื่ออะไรนะครับ
คือกี้
ฮะ
กี้
น้องกี้อ๋อขายมาจากปีแล้ว
บ่จือละโดนแล้ว
เพิ่งจำไม่ได้
ตอนอยู่ม.2
โอ้ขายแต่อยู่ม.2 เลยเหรอ โอ้โหขยันมากเดี๋ยวนี้เรียนอยู่ถึงไหนละ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก็คือเสาร์อาทิตย์เราจะมาขาย
ค่ะ จันทร์ฮอดศุกร์จะขายแต่ตอนแลง
อ๋อจันทร์ฮอดศุกร์ขายจนตอนแลงเลิกเรียนมาก็มาขายอุ้ยขยันจังอะ
ตอนเว้นละแม่ขายอยู่โรงเรียน
อ๋อตอนเว้นขายอยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียนอะไรนะ
ลาวเยอรมัน
อ๋อลาวเยอรมันโอ้ขอบคุณน้องกี้นะครับนี่มีลูกค้ามาสั่ง 10,000 กีบ 10,000 กีบอันอย่างดี อันนี้เขาเรียกเอิญอย่าง สี
น้ำเผือก
น้ำเผือก ต้องให้แม่ค้าบอก <laughs> ลูกค้าก็งงเอ๊ะคืออะไร <laughs> นะ นี่น่าจะเป็นแม่ค้าเหมือนกันอ่ะขอบคุณนะเดี๋ยวเราจะมาชิมหน่อยนะ ว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะนี่
ก็จะหวาน
เอ้ยมันหวานหวานหอมหอมนะมันหอมที่จมูกอ่ะ มันหอมไม่รู้ผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันเหมือนแบบใครเคยกินเขาเรียกว่าน้ำปลายข้าวไหมมันจะหอมๆแบบนั้น มันจะมีแบบความหอมๆแบบนั้นเลยนะ แล้วก็จะมีวุ้นๆเนี่ยแต่ว่าวุ้นๆเดี๋ยวเราต้องตักกินเอานะเขาไม่ได้มีช้อนให้นะเดี๋ยวเราจะไปเสียบกินเอาขอบคุณแม่ค้านะครับขอบคุณน้องกี้นะครับนะ กับบรรยากาศตอนเย็นๆพระอาทิตย์ ไม่ใช่อัสดงโอ้โหสว่างมากเลยร้อนนะสงสารแม่ค้ายังเลยแม่ค้าก็ร้อนร้อนนะขอบคุณครับ
โอ้โห ออกกล้องออกกล้อง
สบายดี
<laughs> ได้เลย
สบายดี
กินน้ำอะไรกันครับ
อ่า
มาลิน
น้ำยังน้ำยัง
อ๋อ
พัดเที่ยว
ลอดช่อง
น้ำเอา ข่าวขายกับงาม
มาเที่ยวเล่นกันเนาะ
แม่น
พาลูกพาหลานมาเที่ยวเล่นกัน
นี่
ขายดีจังเลยน้ำร้านนี้
กำลังซื้อละ
<laughs> เออ
ร้านผู้สาวได้ขายดี
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ดูของเขาก็อร่อยด้วยนะ
อ่า
ก็จะดูบรรยากาศ
ขอบใจเด้อไปก่อน
ครับบ๊ายบาย